เทคนิคการประหยัดในหมวดแรกนะคะก็คือ food and beverage นะคะ เพราะว่าเรากินเราใช้ทุกวัน แล้วก็มีรายงานหรือมีวิจัยหลาย ๆ อย่างว่าทุกวันเนี้ยคนใช้เงินกับเรื่องกินเยอะมาก เพราะมันเครียดใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าเทคนิคนะคะ อย่างข้อที่1นะคะที่เราทำมาตลอด และทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ก็คือพกน้ำเปล่าค่ะ มันอาจจะดูเป็นเรื่องเล็ก ๆ แต่มันช่วยให้เราประหยัดเงินได้เยอะมากนะคะ ก็คือเราจะมีแก้ว tumbler ก็คือพกไปทุกที่ใส่น้ำแข็งให้มันเต็มชุ่มฉ่ำนะคะ เราเดินไปไหนเราดูดน้ำก็คือเราได้ละเกือบลิตรหนึ่งโดยที่เราอ่ะไม่ต้องไปซื้อหรือว่าสร้างพลาสติกเพิ่มนะคะ อันเนี้ยคือประหยัดสุดทุกคน และถ้าเราไปที่ไหนที่เราสามารถ refill น้ำได้ด้วยอ่ะก็คือประหยัดต่อจากที่เอามาจากที่บ้านไปเติมของเขามากินต่อ ก็คือไม่ต้องจ่ายตังค่าน้ำเลยค่ะ ข้อ 2 นะคะวีวีจะมี list ร้านอาหารในใจนะที่อยู่ในงบประมาณที่เหมาะกับรายได้ของเรานะคะ เช่น ถ้าเรารู้สึกว่าเราตั้งงบไว้ประมาณ 200 บาท หรือว่ามื้อนึงไม่เกิน 150 บาทเนี่ยเราก็จะมี list ร้านอาหารเลยว่ามีร้านไหนบ้างที่ใกล้เราเดินทางสะดวก และมัน fit in กับงบประมาณอันนี้นะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นเฉลี่ยก็ได้ ถ้าว่าเราไม่สามารถกินถูกได้ทุกมื้ออาจจะเป็นมื้อนี้ 100 บาท อีกมื้อนึง 200 บาท แต่รวมทั้งวันไม่เกิน 300 อะไรประมาณนี้ซึ่งถ้าเรา list ร้านไว้เลยอ่ะมันจะทำให้เรามีสติตอนหิวทุกคน ไม่ใช่ว่าพอหิวแล้วเราก็จะวิ่งไปหาร้านแพงทันทีนะคะ บางวันเราก็จะกิน food court บางวันเราก็จะกินฟูจิก็ได้แต่อาจจะเป็นเมนูที่น่ารักหน่อย หรือเราอาจจะไปลดเรื่องของน้ำหวานอาจจะชงเองอะไรแบบนี้คือถ้าเรา list ไว้ในใจตั้งแต่ต้นเลยอ่ะมันจะทำให้ตอนที่เราไปเลือกเราไม่ไปเลือกอันที่แพงเกินไปนะคะ แล้วก็อีกข้อนึงก็คือนอกจากเราจะดูเรื่องงบประมาณราคาแล้วว่าเรายังดูว่ามื้อนั้นๆ หรือว่าร้านนั้นๆให้โปรตีนเราได้ไหมด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะแบบประหยัดอย่างเดียวโดยที่ไม่ดูแบบ macronutrient หรือคุณค่าทางอาหารเลยนะ ก็อย่างร้านที่เราจะชอบไปกินกับน้องผู้ช่วยนะคะ ก็คือจะมีแบบโซนสลัดหรืออะไรเงี้ยที่เรารู้ว่าเฮ้ยเราได้โปรตีนถึงได้ผักได้ไขมันดี แล้วก็ราคาไม่เกินงบที่เราตั้งไว้ด้วยค่ะ ข้อ 3 นะคะก็คือก่อนไปซูเปอร์เราจะ list ว่าจะซื้ออะไรบ้าง และจะทำเมนูไหนบ้าง หรือก่อนจะสั่ง Grab หรือว่าไปซื้อของเพิ่มเราก็จะดูก่อนว่าในตู้เย็นเราอ่ะมันมีส่วนผสมหรือว่ามีเนื้อสัตว์มีผักมีผลไม้อะไรบ้างนะคะ แล้วเราจะเลือกเอาสิ่งที่ยังเหลือในตู้เย็นอ่ะมาทำเป็นเมนูนั้นๆก่อนที่เราจะไปสั่งอาหารใหม่นะคะ อันเนี้ยคือเป็นจุดที่ทำให้เราอ่ะลดการทิ้งพวก food waste ไปได้เยอะมาก แล้วก็ทำให้แบบเราประหยัดเงินด้วยนะคะ ลองครีเอทีฟแบบสมมติเหลือไก่เหลือไข่เหลือผักบางทีเหลือวุ้นเส้นแบบหยิบมือนึงเงี้ยเราก็อาจจะทำสุกี้แห้งไปเลย แล้วก็ไม่ไปซื้อเพิ่มมาตุนก่อนนะคะ เพราะบางทีพอมันอัดอัดอัดรกๆในตู้เย็นอ่ะมันก็จะกลายเป็นว่าต้องทิ้งอาหารที่จริงๆแล้วเราสามารถทำกินได้อีกมื้ออะไรเงี้ยทุกคน